ไม่รู้ไทยแลนด์จุกรูเราสอนใคร แต่ก็ ก็จริงนะ อย่างที่ไทยแลนด์จุกรูพูด น่ารัก อืม สอนดี สอนดีลูก เกาหลีเกาใจมากทรงผม มีความรู้สึกว่ารอบนี้แหละ เธอไว้ผมยาวสุด เฮ้ย อย่าทักจิ้งจก อย่าทัก เดี๋ยวตัด อืม คอคุยกับเติ่งด้วย ส่วนคนโก้ของเราทุกคนน้องทำงานวันนี้ น้อง น้องน่าจะไปอัดรายการหรือเปล่าไม่รู้ วิ่งสองงาน เอ็นดูนาง ให้กำลังใจนาง นางแบบช่วงนี้แบบช่วงวัยรุ่นสร้างตัว อืม ทั้งบ้านทั้งรถทั้งอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป ส่วนไทยแลนด์จุกู้ของเราก็ไปกับชงเก้เนาะ ไปกับน้องนัดกับชงเก้น่าจะไปหลายคนไหมอืม ก็ เห็นซื้อน้ำพงน้ำพริกกันอยู่เนี่ย เอ็นดูนาง เอ็นดูอยู่ น้องอยู่ขอนแก่นนะ ธนดลผมว่าก็น่าจะอยู่ขอนแก่นแล้วไหมหรือยังไง หรือยังวิ่งงานอยู่ไม่รู้ อาจจะกลับเลยหรือยังไงไม่รู้ รอดูแต่เดี๋ยวนี้ผมชอบความที่นางชม ชมเพื่อนสวยบ่อยอะทุกคน เออเดี๋ยวนี้ชมสวยบ่อย เข้าตากรรมการไง อืม ก็ตามนั้น เขาสวยจริงไง
แมงดาครับผม
ตาแดงแมงดา
ครับผม
โอ้โห นี่ของสูตรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหรอเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้โห
เอาไงครับ
ไม่อะแพ้เขาตั้งเฉยๆ <laughs> เราเล่น อันนี้ขายดีสุด
ขายดีทุกอย่างเลยครับผม
ขายทุกอย่างเอาไงครับ
ขายดีทุกอย่างแสดงว่า แสดงว่า
ต้องเอาหมดแล้วเนี่ยครับ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไอ้นี่มันเอาเรื่องว่ะไอ้คนนี้มันเอาเรื่อง
กระปุกละหกสิบสองกระปุกร้อยสิบบาทครับผม
ข้อสามกระปุก
สามกระปุก
หนึ่งสอง
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ข้อสี่กระปุกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่กระปุก ร้อยสองร้อยสามสิบครับ
สี่กระปุกสองร้อยสามสิบ
ลดให้เหลือสองร้อย ยี่สิบครับ
เอ้ยต้องลดละสิบบาท
สองสองร้อยยี่สิบ
เพราะว่าสองกระปุกมันร้อยสิบครับผม
อ่า
อืม
สี่กระปุกสองร้อยยี่สิบ
คิดคิดคิดไม่ทันคิดไม่ทัน
ใช่ <laughs> คิดไม่ทัน เอ้าจริงกระปุกสองร้อยได้ปะ
ไม่ได้ครับผมมัน
อ่า
ลดโพดโพครับ
ลดโพ
ลดโพดเกินไปเหรอ
ลดโพดเกิน
งานครับผม
อืมไอ้บังเอากี่กระปุก
เขามาตั้งขนาดนี้แล้วพี่จะเอาปกเดียวปะล่ะ
หกเจ็ด
เจ็ดไม่ใช่เจ็ดกระปุกครับ
ทำไมเจ็ดกระปุกวะ เจ็ดกระปุกเท่าไหร่
อ่า
เจ็ดกระปุก
อ่า
แม่พี่ด่าเนี่ยแม่พี่ด่าเนี่ยซื้อไปทำไมเจ็ดกระปุกเนี่ย
สามร้อย สามร้อยสามสิบแล้วก็ สามร้อยเจ็ดสิบครับ
สามร้อยเจ็ดสิบ
เอ้ยโมแมนโมแมน
แม่นี่ว่าจ้ะ
อันนี้ร้อยสิบ
เดี๋ยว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 พี่ขอเลขก่อน
สองร้อยสิบ เอ้ยสองร้อยยี่สิบสามร้อยสามสิบ
หนึ่งศูนย์
แล้วก็เออ สามร้อยเก้าสิบครับ
สามร้อยเก้าสิบ
ครับผม
สามร้อยแปดสิบ
อืมลดได้ป่ะ
อ่ะ รออยู่วันนี้
ได้ไหม อ้าวตกติ๊ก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 ตก
สามร้อยแปดสิบห้า
โอ้โหเป็นสิบห้าก็เอาอ่ะ
ห้าบาทเออ
โอเคสามร้อยแปดสิบห้า
โอเคครับผม
อยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวนับเงินให้เลยแปดสิบห้าบาท
เอาพี่แต่ถ้าเอาซ้ำนี่ก็ดีมากเลยเนี่ยครับ
ดีมากด้วย
เพราะว่าผมหมดพอดีน้ำพริกเนี่ย
หมดพอดี
หมดพอดีเลย
ใช่ครับผมเหลือ
หมดแล้วกลับบ้านไหมเนี่ยนึกแล้วเอ้ย
อันซ้ำเหลือขนมจีบแต่ขนมจีบ
เหลือ
ไอ้
โอ้พี่
ขนมจีบด้วย
ขายออกง่ายอยู่ครับผม
อ๋
แต่ว่าน้ำพริกนี่แหละครับมันปัญหาใหญ่
อ เอาตรงนี้พี่แก้ปัญหาใหญ่ช่วยเลยเนี่ย
ปัญหาโลกแตก ใช่ครับผม
แล้วพี่จะเอาไปทำอะไรเจ็ดกระปุกวะ
อันนี้ สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าเก้ากระปุกครับผม
อืม
เก้ากระปุก
ครับผม
ไม่พี่ซื้อแปดกระปุก
อืม
สามร้อยแปดสิบ
อ๋อแล้วเจ็ดเจ็ดตัวครับ
ห้าบาท ฮะ
เจ็ดอันนี้เจ็ด
อ๋อเจ็ดพี่ซื้อเจ็ดกระปุก
แมนครับผม
อืม
ครับผม
ไอ้อยู่ดีๆก็ได้เจ็ดกระปุก สามร้อยหกสิบ
เดี๋ยวผมใส่ถุงให้ครับพี่
นี่ก็ก็ต้องใส่ถุงให้กูอยู่แล้ว
ใช่แบกไม่ไหวแบกไม่ไหว
แล้วพี่หอบกลับดีครับผม
เอ้ย พี่ห่อกลับไปได้นะ
วันนี้แม่ผมเป็นตัวแทนขายน้ำพริกอันนี้ครับ
อืม
อ๋อ
ชื่อแบรนด์อะไรถามไหมชื่อแบรนด์อะไร
ชื่อแบรนด์อะไรนะ
พี่ยาคนลุมครับผม
พี่ยาคุณลุม
ใช่ครับแต่ผมเอามาไม่มีใครลุมเลยครับผม
อ่ามีแต่พี่เนี่ยจะลงแล้วพวกพวกพี่จะลุมเองแล้วเนี่ยตอนนี้
ลุมซื้อ
ลุมตีไอ้ไอ้นี่ก็ส่งเก่งนะไอ้นี่ก็ส่งเก่ง
นี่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 ส่งมุกด้วย
นี่ครับเจ็ดกระแป๋งครับผม
เอาจับไว้ สามร้อยหกสิบ
ครับผม
พี่เนี่ย พอจะหาเงินได้แล้วเนี่ยพี่ไปรับจ้างเหมาก่อสร้างมาเนี่ย
บาทบาทนั้นเลยเลยครับ
เอาหกสิบแล้ว
ใช่ใช่
ครับผม
เจ็ดสิบ แปดสิบแปดสิบ
แปดสิบครับ
แปดสิบห้า
พี่เหลีย
แปดสิบห้าบาท
โอเคครับผม
จุติจบ
อ่า
ไป
ครับ
ครับผม
ตั้งใจเรียน
ครับ
โอ้โหอยู่ดีๆแปดสิบห้าบาท
แปดห้า
อยู่ดีน้ำพริกก็หมดไปข้างหนึ่งแล้ว
นี่
ขอบคุณครับ
เอ้ย
ครับ
ผมครับที่ช่วยผมแก้ปัญหาโลกแตกได้
เออแปลกๆไหมพี่ว่าแปลกๆไหม
ช่วยมันแก้ปัญหา นี่คือปัญหาของมันแล้วมันปัญหาของมันมาตกอยู่ที่พี่แล้วตอนนี้
เออ
อะไรวะ
ไปแล้ว
ข้างหลังเจพี่สวยนะ สวยไหม สวยไหม ใครสวย ใครสวย
ปายสวย ปายสวย
แฟนผมสวยอะครับครับผมผมก็แบบอดไม่ได้อะผมอดไม่ได้ที่จะแบบเฮ้ย อืมสวยอะไรเงี้ย
แล้วต่อไปเราจะชมว่าใครสวยอะ อันนี้อร่อยมาก อร่อยมากเลยไหม ไม่ ทำเองจริงป่ะ
อาร์ เอส สนุกมากต้องต้องต้องขอบคุณนะครับเมียนะครับแล้วก็ที่ให้โอกาสด้วยแล้วก็พี่ก๊อฟด้วยแล้วก็พี่หนุ่มด้วยนะครับที่ให้โอกาส ได้ได้ได้ขึ้นไปยืนบนเวทีอันสูงมากเลยระดับศิลปินระดับแนวหน้าระดับ ตำนานตำนาน คนหรือใครเลย รู้จัก เป็นเกียรติมากๆแล้วก็สนุกสนุกมากที่ได้ไป อันนี้ก็ได้ไปด้วยนะ
ใช่ก็ พี่หนุ่มก็ ก็ ก็เขาเลยไปถึง ไม่ว่าจะเดินเรื่องอะไรก็อยากอยาก ไม่ไม่อยากคิดว่าแบบว่าเขาเดินไปไกลมากเราเขาเดินไป ใช่ เออแล้วยังมีเพื่อนแล้วก็ยังมีแฟนคลับทุกคน
<laughs>